รวมไปขายสักวันละสามสิบฟองเนี่ยมันก็ได้ตังค่าบ้านแล้วประมาณวันละร้อยกว่าบาทแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่ผมช่องมอมินครับวันนี้เป็นวันดีๆอากาศเช้าๆแบบนี้นะครับวันนี้ เป็นกิจกรรมวันหนึ่งที่ผมช่องมอมินนะครับจะมาพามาดูว่าเวลาผมกลับมาอยู่ที่ สุพรรณนะครับผมจะทำอะไรบ้างนะครับวันนี้กิจกรรมครึ่งวันแรกของครึ่งวันตอนเช้าผมวันนี้ผมจะตัดหญ้าตรงสวนมะม่วงแล้วก็ วันนี้มีใครหลายคนครับมีใครหลายคน ไม่รู้ว่าที่บ้านผมเนี่ยพ่อตาเขาทำฟาร์มเป็ดไว้วันนี้ผมจะพาไปดูฟาร์มเป็ดของบ้านเนี่ย นะครับมาดูว่าวันนี้ผมจะไปเก็บไข่ มาดูที่ว่าฟาร์มเป็ดผมวันนี้ มันจะได้ไข่กี่ใบครับมาดูฟาร์มเป็ดกันครับ ครับนี่ก็คือฟาร์มเป็ดครับถึงแล้ว ฟาร์มใหญ่ไหมครับ อันนี้ครับ ข้างในนี่เป็นเป็ดนะครับเลี้ยงอยู่ ที่บ้านเลี้ยงอยู่นะครับก็ได้กินไข่ทุกวันนะครับก็บางทีก็เหลือได้ขายบางทีก็เหลือได้ใช้ครับ เนี่ยเราทำโรงเรือนเป็ดแบบง่ายๆกันแบบเนี้ย คือทำแบบกันบ้านๆอะไรแบบนี้ครับมันก็สามารถที่จะให้ผลผลิตแล้วก็สามารถที่จะ เหลือกินแล้วก็เอาไปขายได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็ดเลี้ยงกันกี่ตัวครับ ไม่รู้เขาเรียกกันเล้าเป็ดแต่ว่าผมเรียกฟาร์มเป็ดกันแล้วกันครับ อ้าวเหรอ
ไปไปไปเก็บไข่เป็ด นี่
จับภาพไปได้แล้วเหรอ อ้าวฟาร์มเปิดไปเด็กๆมา คิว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 มาเร็ว มา
มันต้องออกไหมจิบเดินถึงมันไม่ออก
ครับเราเลี้ยงมาสิบกว่าตัวเองครับ เอาเหลืออีกตัวไม่ออก
ตัวกลัว อ่าต้องออกไกลๆมันมันมันกลัวเรา ไม่กลัวแล้วเจ็บออก โอเค
อ่าโอเคเป็ดออกหมดแล้วครับ เนี่ยเลี้ยงมันก็แค่นี้ครับ ข้าง ข้างในมันก็เป็นสวนมะม่วงนะครับแล้วก็ตอนนี้หญ้ามันจะรกมากวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตัดหญ้านะครับก็ผมจะพามาดูว่า เนี่ยเป็ดที่เลี้ยงไว้เนี่ย สองตัวเองนะครับก็มาดูว่ามัน ให้ไข่ได้ต่อวันเนี่ยเยอะไหมนะครับก็นี่ครับมาดูข้างในครับ
อ๋อ ด้าไม่เข้าไป อา ใช่ ๆ ด้ามีหน้าที่อย่างงี้ <chuckles>
อันนี้คือ อันนี้คือ อุปกรณ์ เก็บไข่เป็ดนะครับ
อ้าว เหรอ?
เนื่องจากว่า เราทำแบบ ฟาร์มเป็ด ต่ำๆมันก็เลยจะเข้าไปยากนะครับ
เพราะผู้ดูแลจริงก็เป็น พ่อเนาะ พ่อแกก้มลำบากค่ะ
โอเคครับวันนี้
ก็อายุเยอะ
วันนี้มันให้มาฟองเดียวครับ
ฮะ
นี่ข้างใน อันนี้เราเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ
ฟองเดียวจริงเหรอ?
วันนี้วันนี้ วันนี้ก็ให้มาฟองเดียวครับ ครับ วันนี้ให้มาฟองเดียวแล้วครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็ บางวันก็ ที่ที่เคย ที่เคยเก็บไข่กันนะบางวันก็ สี่ใบห้าใบนะครับ แต่วันนี้เอ้ย มีมาฟองเดียวครับแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเราก็ อ่านี่ครับ แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งบางทีเรา
ไข่อยู่ตรงนี้
ไหน เอ้าเหรอ โอ้ ขอโทษครับ มันอยู่อีกมุมนึงครับผมโดนตะโกนถามพ่อแล้วมันอยู่อีกมุมนึง อันนี้มัน <laughs> โอเคครับ
อยู่ตรงนี้
อ่า หยอกหยอกครับอยู่อีกมุมนึงครับ
เตรียมถาดมาเสียอลังการ
โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ เขาอยู่มุมนี้นี่ไงเจอแล้ว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใบนะ
ฟาร์มเป็ด ข้างในก็จะเป็นเขาอยู่แบบนี้ง่ายๆนะครับ คืออยากจะบอกว่าบางทีเราจะเลี้ยง บางคนอาจจะคิดเฮ้ยกูต้องมีโรงเรือนแบบ อะไรต้องทำลงทุนเยอะๆอันนี้ก็ไม่ไม่ต้องมีสังกะสีแล้วก็มีมุ้งเขียว มีสังกะสีกั้นข้างบนข้างล่างนะครับแล้วก็ ข้างล่างก็โรยแกลบให้เขาอยู่เขาก็ได้แล้วครับแล้วก็มีอาหารกระบะอาหารเขากินนี่อันนี้เป็นอาหารที่พ่อเขาทำให้นะครับ อันนี้เป็นข้าวเปลือก นี่ข้าวเปลือก
ผสม
แล้วก็หยวกกล้วยนี่เป็นหยวกกล้วยที่พ่อเขาหั่นมานะครับ แล้วก็มีกล้วยสุกบดผสมไปด้วยนะครับเนี่ยนี่คือกล้วยสุกนะ อันนี้คือกล้วยสุก ข้าวเปลือกเราแล้วก็หยวกกล้วย ก็บางทีก็อาจจะมีลำไปด้วยนะครับอาหารเขาก็จะกินแบบนี้ เป็นการประหยัดและลดต้นทุนส่วนน้ำข้างในที่เขาก็จะเล่นเนี่ยฮะจะมีรอบ รอบรอบสระเลยครับ ให้เขาอยู่นะครับก็คือแบบเราก็ใช้แบบง่ายๆทำกันแบบง่ายๆนะครับมันก็ให้ผลผลิตได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเก็บไข่แล้วครับ ใบสวยอยู่นะ
อืม
นี่ นี่ครับใบเขาสวยอยู่นะเนี่ยเนี่ย ผมไปซื้อที่ตลาดนะตอนนี้นะครับสิบใบอ่ะห้าสิบบาทบางทีก็ห้าสิบห้าบาทแล้ว นะปัจจุบันนะครับ บางทีเราลงทุนเราเลี้ยงเป็ดเนี่ยเราก็ได้เออ เลี้ยงไปแล้วก็เราให้อาหารเขาแบบเนี้ยแต่ว่าเราเก็บได้มาประมาณวันเนี้ยอันนี้กี่ใบเนี่ย เจ็ดแปดเอ้าสมมุติว่าให้วันละแปดใบ เนี่ย
เดี๋ยว
วันละแปดใบ
เดี๋ยวก็ต้องถอย
เดือนหนึ่งก็ เท่าไหร่ครับที่หนึ่งสามแปด สองร้อยสี่สิบกว่าฟองแล้ว เดี๋ยวอยู่กันกันสองคนตายายเนี่ยพวกผมก็จะมาแค่เสาร์อาทิตย์เนี่ย มันกินไม่ทันแน่นอนมันกินไม่ทันแน่นอนแล้วก็ ที่เหลือเราก็อ่าเอาไปให้ลูกๆให้หลานกินเหลือก็ขายได้ครับเนี่ยนี่เป็นการแบบคือพึ่งพาเองแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ <laughs> เหี้ยผมชอบมากเลยเนี่ยนี่คือฟาร์มเป็ด ฟาร์มเป็ดที่ใครอาจจะมองว่าเฮ้ยมันต้องมีโรงเรือนอะไรเยอะง่ายๆนี่ฟาร์มเป็ดแบบครัวเรือนนะครับผมก็เรียกให้มันเป็นฟาร์มเป็ดแล้วกันครับ โอเคนี่วันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมดูสิได้กี่ฟอง อ่า นับกัน ห้าหก เจ็ด แปดอ่ะได้แปดฟองนะครับเนี่ย เดือนหนึ่งก็ ถ้าประมาณนี้ก็สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบฟอง กินไม่ทันแน่นอนครับ อย่างนี้ถ้าทำกันปุ๊บเนี่ยอ่านกินวันนี้สี่ฟองมันก็เหลือสี่ฟอง เก็บสะสมไว้สะสมไว้
อืม
เอาให้ลูกให้หลานกินได้แล้วก็ อ่าขายได้ครับ
อืม อันนี้คือผู้อำนวยการเป็ดของเรานะคะ คุณตาดูแลเป็ดประจำ
แผงก็ร้อยกว่าแล้วผมไปซื้อแค่สิบใบนี่ก็ ห้าสิบบาทแล้วบางร้านแบบมีคัดไซส์หน่อยก็ห้าสิบห้าบาทโอ้โหกินไม่ลง ไข่ไก่นะไข่ไก่ก็ซื้อเขาก็แพงเลี้ยงเป็ดดีกว่าครับ อ่าอันนี้ก็คือพ่อเขาเป็นคนดูแลอยู่นะครับเป็นเจ้าของฟาร์มเป็ดตัวจริง พอดีจะถามพ่อว่านะเดี๋ยวให้พ่อบอกว่าอาหารเนี่ย มีอะไรบ้างตามที่ผมเคยบอกไปนะครับ
แล้วตำหยวก
อันเนี้ย อันนี้ที่อาหารที่พ่อให้มาเนี่ย
หยวกกับข้าว
เนี่ย อันนี้มีหยวก
ทำมี
หยวกกล้วยนะหยวกกล้วย
ทำมีกล้วยเหลือก็เอามาตำใส่
วันกี่มื้อพ่อ
สองมื้อเอ้ยวันละมื้อ
วันละมื้อตอนตอนไหนตอนเย็นเนาะ
เย็นเย็นอย่างเดียว
ตอนเย็นอ่า ก็สิบสองตัวก็จะได้วันประมาณแปดเก้าฟองใช่ไหมพ่อ
ไง แต่ก็พอเมื่อวานได้สิบ
อ่า สิบ
อืม
เนี่ยก็ให้กินแค่นี้เนาะเออเขาก็เขาก็แข็งแรงดีให้ให้ไข่ได้แล้วก็
อืม
ที่ที่แน่นอนคือมันประหยัดด้วยเราไม่ต้องไปซื้ออาหารที่มันแพงๆเออ
เวลาเขาไถนามันก็เข้าไปกินในในในที่ที่ทำนา
เนี่ยอย่างเงี้ยที่เป็นลาเขาตี นาแบบเนี้ยเขาเราจะปล่อยให้เขาไปหากินเองแบบนั้นน่ะ ในนาเออเราก็ปล่อยแบบเขา
อืม เป็ดไล่ทุ่ง
เลี้ยงแบบ ธรรมชาติเลี้ยงแบบไร่ทุ่งข้างบ้านเราเนี่ย
อืม
เขาก็เล่นน้ำบ่อๆเนี่ยโอเคเขาก็นู่นน่ะเขากำลังเล่นน้ำอยู่นู่น
อืม
เขามีความสุขดีนะเราก็ปล่อยเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลี้ยงแบบนี้
อืม กล้วยมันก็เป็นกล้วยที่ปลูกเองเนาะ
มันจะหยุดไข่ก็เมื่อการถ่ายถ่ายขน
อืม อืม
สิบสองตัวนี้ลงทุนกี่บาทพ่อซื้อมา
ซื้อ จำไม่ได้สิบซื้อมาสิบตัวของเก่ามีสามตัว
อ่า
ตัวละร้อยซื้อมา
ซื้อมาตัวละร้อย
จะขยับ อืม
ซื้อมาตัวละร้อยโอ้แต่ว่าโหให้ไข่มันคุ้มเลยอ่ะตัวละร้อยสมมติตัวละร้อยพันสอง แต่เรากินไข่เขาทั้งปี
ทั้งปี
โอ้คุ้มครับคุ้ม
ดี ดีหยุด
ครับเนี่ย
มันจะหยุดสักตอนถ่าย เดี๋ยวกันเดี๋ยวให้อย่าเพิ่งออก มันจะออกไปกินแล้ว
นี่ <laughs> เขาเดินเขาเขาเดินจะออกไปข้างนอกนะครับเนี่ยเขาจะออกจะออกไปเที่ยว ออกนอกฟาร์มแล้วอ่าเดี๋ยวปล่อยเขาปล่อยเขาเดินไปนี่ เขาจะเดินเขาเองใช่ไหมอ้าว
อ๋อ เราต้องออก
<laughs> ไอตัว ไอตัวนี้มันหลงฝูงอยู่ครับ เพื่อนเขาไปนู่นในทุ่งมาแล้วครับ เนี่ยเวลาที่เขาปล่อยเช้าแล้วเขาก็จะอยู่ในสวนแป๊บนึงแล้วเขาจะออกข้างนอกนะครับ แล้วถึงเวลาเขาก็กลับเขาเองนะ <laughs> บ่ายๆเขากลับมาบางทีถ้าร้อนเขาก็กลับมาเนี้ย เข้ามาเล่นน้ำในในสวน ตัวนี้ออกมาที่หลังเขาเลยหลงฝูงเรียกหาเพื่อนอยู่เพื่อนไปนู่นแล้วครับ ก็ พ่อก็จะเลี้ยงมันง่ายๆสไตล์แบบ ปล่อยเลยฟรีอิสระ
อ๋อ แพนด้า
เห็นไหม
นี่ก็มีวีรกรรมเยอะนะเนี่ย
ครับอันนี้คือ
ก็ควรระวัง
นี่คือผู้ช่วย นะครับคือผู้ช่วยเลี้ยงบางทีก็ กัดเป็ดซะเองนะครับ ต้องระวังแต่ตอนนี้โตแล้ว
อะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยตอนเด็กเนี่ย
ตอนเด็กเคยเขากัดนี่โตแล้ว
กัดเป็ดไปหลายตัวเลย
คิดง่ายๆเลยครับถ้าสมมติเนี่ยวันเนี้ยผมเอาไปขาย มีของเก่าที่สะสมด้วยเอาไปขายนะ สิบฟอง แล้วสมมติผมรวมไปขายสักวันละสามสิบฟองเนี่ยมันก็ได้ตังค่าบ้านแล้วประมาณวันละร้อยกว่าบาทแล้ว เนี่ยครับที่ พ่อกับแม่เขาก็ทยอยเก็บไว้ อาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้ประมาณเกือบสองแผงเนี่ยครับเกือบสองแผง เนี่ยเป็นไข่ที่เลี้ยงเป็ดแค่สิบสองตัวครับ ถ้าเนี่ยสมมุติว่าเราเอาไปขายแผงหนึ่งนะเนี่ยแผงหนึ่งอะที่เขามาซื้อกันนะ แผงหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทแล้ว ร้อยกว่าบาทแล้วแล้วก็ได้ตังค์ใช้ครับคือเราก็เลี้ยงง่ายๆอยากจะบอกว่าถ้าใครมีพื้นที่ก็ปล่อยเลี้ยงแบบเนี้ยทำโรงเรือนง่ายๆก็ได้กินแล้วครับ คือไหมครับ ต้องนั่งลง ได้ นั่งลง